ไปเมือง
ออย พร้อมแล้ว
ไปเกาะลอยฟ้า
เราจะไปเกาะลอยฟ้ากันเส้นทางก็ผ่าน
อาโอ นู่นเน่ะ
ลีโอ พร้อมยังอ่ะลีโอน่าดู
พร้อมละ
เฮ้ย
ไป
ป่า
โอรู้ใช่เปล่าว่าไปทางไหนอ่ะ
เกาะลอยฟ้า
ตามมาแล้วกันนะ ตรงเกาะลอยฟ้านะ
เพราะว่าเราไปสร้าง safe zone ไว้อ๋อ
มี safe zone อยู่ตรงนั้น โอเค พวกเรา ไปกัน ไป
ไป
คือเราก็จะแวะบ่อยหน่อยแหละ เพราะ stamina มันน้อยอ่ะ พวกนี้
ฉันแบกของดูดิฉันไปไม่ไหวเลย ไปเจอกันที่จุดนัดหมายเลยนะ safe zone เกาะลอยฟ้า
เอาลีโอมายังอ่ะ
ฮะ
โอ้นุ่น ใช่ป่ะลีโอ
บินช้าบินช้า
<laughs> ช้านิดนึง <laughs> คือว่าไอ้สัตว์พันธุ์นี้นะ
โอ้
พวกเรามันไม่ได้เหมาะแก่การรบ หรือว่าเดินทางไกลๆเลย ไอ้ดอนเนี่ย
โอ้ย กว่าจะมาถึงทุกคนเห็นอะไรไหมเห็นเมืองลอยฟ้ากันไหมอ่ะ สวยปนหลอน แต่เข้าไปใกล้ๆโคตรสวยอ่ะ นี่พี่ออยบินแบบเต่างอย บินแบบเต่างอยเลยนะคะ โอ้ยจะลงจอดได้ไหมเนี่ยนี่มันสิงโต ลงจอดบ่ได้ โมโนสกอร์เปียส ข้าจะจอดที่ไหนได้บ้าง ขอจอดมุมนี้ได้ไหม โอ้โห stamina หมด เกือบไม่ รอด โอ้ย โหยตรงนู้นมีแมงป่อง ดูดิป่าสามสีเขียวเหลืองแดงถามว่าสวยไหม สวยปนหลอน เดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะ
ก็ เรามาสร้าง safe zone ไว้ น่าจะอนุ
ตอนนี้เราผ่านป่าซากุระนะทุกคนเห็นไหม
น่าจะอนุ เปล่าวะ ใช่เปล่าวะ
เมืองโบราณ ไม่ใช่ เกาะลอยฟ้าใกล้จะถึงแล้ว เฮ้ย
ออยถึงยังอ่ะ
กำลังอยู่ใกล้ๆแล้ว
เอ้ยน่าจะอันนี้แหละวะ
เอ้ย
โอ้โหลืมดู
กำ
stamina ว่ะ
ลังหาที่จอด
แบบว่า
เอ้ย
โอ้อีกนิดอีกนิดอีกนิด stamina จะหมดแล้วครับ
เกือบตก สวยปนหลอนว่ะ แต่ขึ้นไปสวยจริงอะไรจริงแต่ อันตรายยิ่งนักพี่น้องเอ้ย สุดโหดเลยอะข้างบนเนี่ย
นี่เป็นกระท่อมน้อยเราโอ้ยถึงแล้วถึงแล้วอู้ยดีใจ
จิริโอนาโดอยู่ใช่ไหม
โอ้พักใจแล้ว ดีโอก็มาถึงก่อนแล้วล่ะ อยู่ตรงไหนอะ
ใช่เขาใช้วิธีลัด
<chuckles> มาทางลัด
มาทางลัดมาแต่ตัว
<chuckles> มาทางลัด
อันนี้ โอ้
รวดเร็วดี <chuckles>
โอ้ stamina จะหมดแล้ว stamina จะหมดแล้ว ขอจอดที่หน่อย ปลอดภัยไหม
แต่ โออยู่ตรงไหนวะอยู่กระท่อมหรืออยู่บ้านไม้อ่ะมันมีสองที่นะ
โอ้ นี่ป่าซากุระ
เจอโอหรือยัง ออยเจอโอยัง
ยังไม่ถึงบ้านเลย
<laughs> เขาถึงแล้วเขาถึงอีกฝั่งหนึ่งอ่ะฝั่งกระท่อมอ่ะ กำลังจะไปฝั่งน้ำ
โอ้ นี่อยู่ป่าซากุระนะจริงๆมันก็อยู่บนเกาะลอยฟ้าแหละแต่มัน
เหรอ
มีหลายเกาะใช่ไหมเป็นสิบสิบเกาะ ร้อยดีกว่าเป็นร้อยเกาะ ว้าว
โอ
สวยบนหล่อนะพี่น้อง
เค
เรามาสร้างกระต๊อบ
ดื่มน้ำก่อนนะคะ บุกบุกบุกเอือกเอือกเอือก
โอ้โห
เอือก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  ไงบ้างดอน อ้วกเลยเหรอ
โคตรสวยอะ แบบที่สวยโคตร สวยจริง
นี่โอ้อาหารเหลือแค่9เองเหรอ
ไปเอาพาราเซอร์อยู่แถวนั้นนะมี
เดี๋ยวพาไปหาอะไรกิน เหลือแค่9เนื้อเหลือแค่9เอง ไอดอน โอเคฝั่งนู้น
กินข้าวเสียงกรอบกรอบกรอบเลย
เกาะนี้เซฟมาก ปลอดภัยจริงๆนี่ไงนี่ไง เรามาสร้างไว้แล้ว ออยอยู่ถึงไหนแล้ววะ
เออกำลังมา กำลังมากำลังอยู่นี่แหละเกาะลอยฟ้า
เดี๋ยวออยกับโอไปกันก่อนก็ได้นะ เฮ้ย โอทำอะไรวะ อย่าบอกว่าแล้วไปโดดลงไปอะ โดดลงไปเหรอ
ไม่ได้ตั้งใจดูสักหน่อย
เฮ้ย แล้วโอแล้ว เอาธนูไปปะเนี่ย
ก็มาเกิดใหม่ไง อ้าวแล้วของอยู่ในตัวจะหายหมดนะ
ไม่มีอะไรติดตัวซะที่ไหนล่ะ
เหรอ เพราะว่าธนูเนี่ยเอาไว้ให้ในกล่องแล้วนะ
ไม่ได้เอาอะไรมาเลย
โอเค ไง
สงสัยเราต้องเอาไปให้โอที่โน่นน่ะ ฉันยังไม่ถึงเลย
โอ้โห
เพราะโอชอบจะเล่นกระโดดเล่นลงผาลงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ตั้งใจโดด
เราอาจจะต้องเก็บข้าวของไว้ให้โอ
โอเค เดี๋ยวรอ ออยกลับมาก่อน ค่อยมาต่อกัน
เฮ้ย ผาไหนกันแน่วะเนี่ย
นั่นไงลืมมาจี ปิดคลิปอยู่
กำลังถึงแล้วมั้งเนี่ยผานี้แล้วมั้ง มันเป็นผาเรียบๆ ไม่ใช่ ไม่ใช่ผานี้ เพราะผานี้ไม่มีสัตว์ มันมีสัตว์อยู่ แบกของยาก มาแล้ว นี่ง่าย safe zone เป็น safe zone ที่กว้างใหญ่ไพศาลมากทุกคน แตมกับลีโอมารอละ เอาละ
เ
เดี๋ยวเอาของใส่ไว้ในนี้ก่อน ถุงนอนต้องเอาไปทางโน้น แบ่งเบาภาระอะไรได้ก็แบ่ง อาหารไว้นี่ก่อน โอเค
กินน้ำ
ฮะ
ไปกินน้ำ
กระปุกยาเยอะเกินไป โอ้ย อาหารเหลือ17เอง
เออเกือบตก
พี่ออยพกกระปุกยาแค่100ก็พอ เอาไป100ก่อน เดี๋ยวค่อยวิ่งมาเอา โอเค โอ้ย สวยก็สวย น่ากลัวก็น่ากลัว โอ้ ดูดิ ดูดิ ทุกคนเนี่ย มันปูขายาวอ่ะ โคตรร้อนอ่ะ นู่นนู่นนู่นแซมพี่แซม
ตัวอะไรเหมือน raptor ข้างล่าง
โอ้ ปูขายาวกับอาเจนทวิตตีกันนัวเลย อยู่ข้างล่าง
เห็นมันอยู่ โอ้ไกลเหมือนกันนี่หว่า
มันอยู่แถวนี้อ่ะ ตอนแรกอ่ะ ที่เราจะมากันอ่ะ เราตั้งใจ
เออเนี่ยแดงๆแถวๆเนี่ยจำได้มันอยู่
จะมากันตรงนี้นะ
ไหนวะ
ตอนแรกอ่ะ
เออเดี๋ยวพักก่อนพักก่อน มีหน้า
แถวน้ำตก สวยอ่ะ สวยอยู่ แต่โคตรโหด นั่นไง ตัวอะไรวะบิน กระพืบกระพืบกระพืบ
แถวนี้ก็มีไม่ใช่เหรอออย
นี่มันแมลงหรือมันตัวอะไรวะ
มีหมดอ่ะ
แมลง แถวนี้ก็มีสิ
ไป
ตอนนี้ฉันอยู่เมืองเก่าอ่ะ
ต่อเลย
เมืองโบราณเนี่ย จะมาจอดเมืองโบราณอ่ะ
อ๋อ
หน้าเมืองโบราณ
เอ้ยอันนี้อะไรวะ
ฮะ โอ้โห ผีเสื้อ
เหมือน ผีเสื้อเหรอ <laughs>
ผีเสื้อ ไม่รู้ขี่ได้ไหม
โอ้ตัวเท่าบ้าน
อาจจะจับได้
น่าจะได้นะ เออเนี่ยทุกคนมันเป็นเมืองโบราณแหละ เนี่ยซากปรักหักพังอะไรพวกเนี้ย
อ๋อเออ อุ๊ย
ออยมันรออยู่แล้ว เอาแถวนี้แล้วกัน
เราเอาถุงนอนมาวางตรงนี้กันเลยมะ
นี่ไง สวยงาม
เอาถุงนอนมาวางกันตรงนี้จะไหวมะ
ก็ได้อะนะออย เนี่ยใต้ต้นไม้เลยแถวๆนี้เลย
กันเหนียว มันวางที่พื้นได้
<laughs>
วางที่พื้นได้เลยเนี่ย
อะไร เฮ้ย
อ่ะ
มาแล้วนั่นน่ะ
ไหน เฮ้ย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 
นั่นไงหัวทิ่มลงไปเลยหัวทิ่มลงไปเลยเว้ย
เวลเท่าไหร่วะ อุ๊ย
หัวทิ่มลงไปเลย
เวลเท่าไหร่วะ สัตว์เราเดี๋ยวต้องเอาไปไว้ซ่อนอยู่ใน เอา โอ้ยจะตกไหมอ่ะ
คิดดูพวกเรา <laughs> คิดดูพวกเราดูมาล่าเจนกันแบบนี้จะได้ไหมเนี่ย
อุ้ย เวล100ยังอยู่เนี่ย สีขาวนั่นไง เวล100 นึงอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตรงบอนโต้อ่ะ
เห็นแล้วเออ เราต้องลงไปข้างล่างไหมวะออย
ต้องล่อมันขึ้นมาข้างบนดีมะ เอาไงวะ ให้มันมายิงอยู่แถวเนี้ย แต่ต้องช่วยกันยิง แกมีปืนยาสลบแล้วใช่ป่ะ
ไม่มีอ่ะต้องให้โออ่ะ
งั้นต้องไปตามโอมา เดี๋ยวฉันไปตามโอมา
ให้ลีโอดีกว่าลีโออาจจะมีไอเดียอะไรดีๆ ไปตามโอมาไปแล้วเอา ธนูยาสลบอ่ะ
อยู่ไหน
อยู่ในกล่องข้างหน้า บ้านเราอ่ะ มีธนูแล้วมียาสลบอ่ะ
เออ โอ้ย
มันจะมืดมันต้องมืดแน่ เดี๋ยวดู
โอ้ย มันจะให้ฉันขี่มันสูงเกินไปไง มันต้องมืดแน่เลยว่ะ
รีบไปเลย ไปทำคอร์สทำอะไรหรอ
ทำท้อทำเตาผิงไว้เลย
ใช้อะไรบ้าง ลิ้น แฮท
จะมืดก่อนหรือเปล่าวะ
ได้อยู่วะเนี่ย หินนี่ละมั้ง
โอ้ยกำลังจะมืดแล้วว่ะ สวยและน่ากลัว ตามมาเปล่าดอน โอเค เดี๋ยวเราไปรับโอกันนะทุกคน ตอนมืดจะแกจุดไฟจุดทอสด้วยนะ
กำลังจะทำ
แล้วลีโอจะเห็นฉันไหมอ่ะ
เวลอัพเวลอัพ นี่ไง
โอ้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 
อันดีวะ
โอ้ยน้าออยมาแล้ว น้าออยมารับแล้ว ไปช่วยยิงหน่อย
เออ
น้าออยมาแล้วกำลังบินไปหา
กี่อันแล้ววะ
โออยู่ตรงไหนวะ
3 อันก็พอ
นั่นไงเวล
สวยไหมทุกคนกลางคืน สวยงาม ดูมีน้ำตกด้วย น้ำตก
อ่ะไม่จอดเหรอคะ ทำไมของ อ๋อธนู อ้าวเดี๋ยว เดี๋ยวเฮ้ย เปิดเข้าเปิดออกเป็นผีสิงไปได้ ตีตายไอ้
อ้าว ไม้หมดแล้วเหรอ
โอ้แม่โอรออยู่ แซมรออยู่ดูดิ ดูเปิดเข้าเปิดออกเป็นผีสิงเลย อ่ะ เร็วเด้ อ้าว มันอยู่ไหนอะ อ้าวดอนไอ้ดอนไปไหนอะ ไอ้ดอนไปไหนอะ
ไม่มาละ
มันอยู่ไหนอะ
อ้าวตาย
อยู่ไหนอะ อีกตัวหนึ่งอะ
โดนอะไร ไม่มีไม่ใช่เหรอนี่
เออนี่ไง
ตกใจหมดครับ พาหนะยิ่งมีอยู่แค่นั้นอยู่
โอ้โอ้
ไป
ตาม ตายแล้วแล้วจะไปถูกได้ไงมันมืดอ่ะ
ก็ไปได้อยู่แล้ว
เฮ้ยมันไม่มืดเท่าไหร่อ่ะจุดไฟไว้อยู่
ตามมาจำไม่ค่อยได้อะเด้ ตามมาตามมา อาโอ
ไฟไว้จุดไฟไว้ จะเห็นชัดอยู่หรอก
โอ้อยู่ตรงไหนวะ
สว่าง
เออ ตรงนู้น ผิดทาง โอคงเห็นอยู่หรอกเนาะ
เห็นจุดไฟไว้อยู่นะ
เออ
แม้แต่กลางคืนเราก็ไม่หยุด
อืม
แต่สตามิน่ากำลังจะหมด ขอจอดสักหน่อยนะ
น้อยหายไปแล้วอะ มองไม่เห็นแล้ว
ขอจอดก่อน ไม่ไหวมาวะ
จุดไฟไว้อยู่นะจะเห็นชัดอยู่สว่างสว่าง
โอ้
สักอันสิ
โอ้ อยู่ไหนครับ
อยู่นี่
โอเค ได้ละ อืม
หายหมดพอดีระหว่างรอ
อือหือ
ออยกับ วีโอ
สีสันสวยสดใส สยอง
สวยสยองอ่ะ
บินวกไปวนมาลีโอเวียนหัว
ทำไมเราเดินหนักขนาดนี้อยู่วะ
เอ้ย ตรงน้ำตก เอาไงดีวะ สตามิน่า
หาย
ตายละ ตายละ มืดตื้อๆ ขอจอดก่อน ลีโอมาจอด stamina ก่อน
ข้างล่าง
stamina เต็มยังโอ
เต็มแล้ว
โอเค
สวยงามไหมพวกเรามีน้ำตกด้วย คือ
อ้าว ฉันเลยหรือเปล่านะ อยู่ข้างล่าง
เอ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เห็นยังเห็นไฟยังเห็นไฟยังมาแล้ว
โอ้ เห็นแล้ว สุดยอด
ออยกับลีโอมาแล้วพวกเรา
เฮ้ยดีว่ะ นี่เตียง
โอเค
เออ
มากันจะตี
ทำอะไรอะ ทำอะไรอะ
มันหนักจังวะ
เดี๋ยวก็ล่วงอะ เดี๋ยวก็ล่วงผาหรอก ยองยองวิ่งเนี่ย
เอ้ย นั่นดิ
เอาไอดอนไปไว้ไกลๆ ใกล้ๆหน่อยล่วงผา
หวาดเสียวจริงๆเลย
เดี๋ยวมารอตอนเช้านะทุกคน ตอนนี้มันมองไม่เห็นหรอก เป้าหมายเราคือเจนทวิต เอ้ย ตัวนี้ ตัวนี้ ยิงกลางอากาศอาจจะไม่โดน
ได้ไหมได้ไหมได้ยัง
เดี๋ยวล่อมันเนี่ย
จะตามไหมน่ะ
แม่งอยู่ไกล อยู่ไกลเกิน
<chuckles>
ต้องเอาสัตว์บินไปใกล้ๆไม่งั้นวิ่งไม่ทันนะไม่ทันมันนะเว้ย
ใช่ไหม
โอ้ย <laughs> เอ้าแกจะไปไหนแล้ว เอ้า ไม่โดนอีก อ่ะ ไม่โดนเหรอ อุ๊ยเหมือนโดน
ไปเปล่า
ไม่โดน มันเดินงุ่มงามงุ่มงาม แม่งฝีมือห่วยแตกมาก ยิง โอ้ยโดนแล้ว
ตามไหมมันตามไหม
ฮะ เอาตาม
มันตามเปล่า
เอาตามขับตาม
ไหนอะ
อ้าว เลิกตามแล้วเหรอ
<chuckles> ทุเรศชิบหาย จะบ้าตาย มันจะจบคลิปยังไงเนี่ย
โอ้โหโอ้โห
เริ่มออกมาแล้วเริ่มออกมาแล้ว สัตว์มันเริ่มออกมาแล้ว
ตื่นกันหมดแล้วเหรอ หืม
ตารางดู
ไหนก่อนนะแกอยู่ตรงไหนวะ ฉันหาไม่เจออีกแล้ว โอ้ สยองจริง
เออ
เอา มันแอตแทกฉันละ
ตายก่อนเปล่าวะ
มันแอตแทกฉันละ อืม ช่วยกันยิงหน่อย มัน
นี่
เพราะว่ามันแอตแทกฉันคนเดียวไง
โอ้โหกูจะตายก่อนเปล่าเนี่ย ตายแล้ว <laughs> ตายแล้ว อู้ ไห วะเนี่ย ตรงนี้อะเนาะอ่ะ
โอ้ยตกน้ำ แม่งตกน้ำว่ะ
ไปยังไงล่ะกูคราวนี้ เหลือตัวร่อนจ้อนพวกเรา
อ๋อมันอยู่นี่
<laughs> แล้วก็จะไปยังไงคราวนี้ โอเคพวกเรา คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนเนาะค่อยมาดูกันต่อคลิปหน้า สวัสดี จ้า